สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลมีมะเขือยักษ์นะคะ มาโชว์ นี่เลย ลูกใหญ่ๆ ไซส์บึ้มๆเลยนะคะ นี่ <laughs> ไม่ได้มีลูกเดียวนะคะ มีหลายลูก นี่นะคะ เห็นไหม อันนี้คือไว้เก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ มันเหลืองแล้ว ส่วนไอ้สองลูกเนี้ย จริงๆมันใหญ่ได้มากกว่านี้นะคะ มันยังไม่แก่เลยนะคะ อย่างนี้จะเห็นชัดหน่อย เอาไปทำซุปนะคะ ซุปมะเขือหรือว่าชุบไข่ทอดนะคะ จะอร่อย เอาไปแกง ถ้าเกิดเราจะแกงเราต้องเก็บให้อ่อนกว่านี้เลยค่ะ เก็บลูกเล็กๆเลยนะ เนื้อมันจะไม่เละ แต่ตัวเนี้ยเหมาะกับทำซุปนะคะ แล้วก็ชุบไข่ทอดมากกว่านะคะ ดูเห็นไหม ผลใหญ่ได้ประมาณ 1 กิโลนะคะ อันนี้เปิ้ลชั่งแล้วราวๆ 7 ถึง 8 ขีดนี่แหละค่ะ ไม่รู้ลูกไหน 7 น่าจะลูกนี้ 7 ลูกนี้น่าจะ 8 <laughs> นะคะ นี่เมื่อวานตัดรอยช้ำ <laughs> ร่วงลงมาบุ๊บเลยนะคะ ดกมากๆนะคะ ดกมากๆ ติดลูกไวมากๆเลยนะคะ นี่ สวยค่ะลูกนี้ ก็จัดเป็นชุดขายนะคะ เปิ้ลจะขายชุดละ 100 บาทนะคะ ค่าส่ง EMS ก็เหมาเลยนะคะ เหมาเลย 50 บาท รับกี่ชุดก็ได้ค่ะ ตกเม็ดละ 5 บาทเท่านั้นนะคะ ตกเม็ดละ 5 บาท EMS ราคาค่าจัดส่งก็อยู่ราวๆเนี้ย 40 ถึง 50 บาทนี่แหละ นี่นะคะ มีใครอยากได้ก็ทักมาได้นะคะ ผลไม่มีขายนะคะ เพราะว่าเปิ้ลเอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ ผลไม่มีขาย ถ้าอยากได้ก็ต้องซื้อต้นพันธุ์ไปปลูกเองนะคะ ต้นก็มีจำหน่ายนะคะ ต้นถ้าเกิดอยู่ในกระถางใหญ่ๆเลยนะ แบบที่ติดดอกติดลูกอะ 350 บาทรวมค่าจัดส่งนะคะ แต่ถ้าเป็นต้นเล็กก็จะอยู่ราวๆ 80 บาทถึง 100 บาทนะคะ อยู่ในถุงเล็ก ก็คือมันดินนะมันหนัก ค่าจัดส่งมันก็เลยแพงนะคะ นี่ ใครอยากได้ไหม มีใครอยากได้ไหม ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ แต่ส่งแบบเมล็ดพันธุ์เปิ้ลว่าส่งง่ายกว่านะคะ ส่งง่ายกว่า อ้าว วิดีโอนี้ก็สั้นๆ รวบรัดง่ายๆนะคะ ฝากไว้นะคะ มะเขือยักษ์นะ ถ้ามีใครอยากได้ ทักเปิ้ลมาได้เลยค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ